เส้นทางของ Linkin Park ในฐานะวงดนตรีเริ่มต้นขึ้นในช่วงปลายทศวรรษปี 1990 เมื่อสมาชิกทั้ง 5 คนได้มารวมตัวกันในแคลิฟอร์เนีย ตอนแรกพวกเขาใช้ชื่อวงว่า Zero และต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็น Hybrid Theory Hybrid Theory บังเอิญไปซ้ำกับชื่อวงดนตรีอื่น จนในที่สุดจำต้องเปลี่ยนชื่อมาเป็นวง Linkin Park ซึ่งมาจาก Lincoln Park ซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่ตั้งอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนีย โดยทางวงเลือกที่จะเปลี่ยนการสะกดของคำว่า Lincoln เพื่อการจดชื่อโดเมนเนม linkinpark.com เพื่อสร้างเอกลักษณ์ที่แตกต่าง ในช่วงปีแรกพวกเขาต้องรับงานเล่นต่างๆ เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับวงของตนเอง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ วงต้องเผชิญกับความท้าทายและการถูกปฏิเสธมากมาย จนผลงานเพลงของเขาได้รับความสนใจจากเจฟ บลู ตัวแทนที่ช่วยเจรจาตกลงกับ Warner Brothers Records และในที่สุด Linkin Park ได้เซ็นสัญญากับ Warner Brothers Records